ค่ะน้องน้องน้องแลบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไอ้ฝ่าวตะกาก่อนที่นี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
น้องอะไร น้องอะไร
เราอยู่ที่ CJ Mall นะคะ CJ ห้าง
อันนี้เพิ่งเลิกซ้อมเป็นเวลาเป็นเวลาห้าโมงครึ่งเนาะ
ไม่ใช่ห้างสิเขาเรียกอะไร แมน
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เพิ่งเพิ่งเลิกซ้อม
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
เบิ่งสภาพหนูตอนเลิกซ้อมเออช่วยหนูด้วย อุ้ยนี่นี่มันชอบกินอะไรนี้มัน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 ออกไหมออก
อากาศเย็นมากค่ะในนี้
นี่ อันเนี้ยคนขยัน
ลบออกหมดเลยนี่
เขาไม่ได้จ่ายนะคะ จ่ายได้ติดต่ออีเมลทักแชท
คุณ น้องฮักแพงวรัญญาพรที่เป็นเจ้าภาพ
มันไม่กินเลย
ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่ได้ ไม่เคยกินหรอ อันเนี้ยแซ่บ
อันเนี้ยแซ่บอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ
แบบเขามาแบบมาเมื่อยๆปั๊บเรากินเลย
ที่เอ่อ
เวลา
ที่ที่เปิดอะไรกัน
แม่น
อันนี้ที่เราซื้อไปกินเมื่อคืนนี่
จะลบออกหมดเลยนะ ในทางขยะนะ
ไม่ยัง
อันเนี้ยแซ่บ
ในทางขยะลบออกหมดเลยนะ
ฮะ
ทางขยะ
เครื่องมันไม่ได้เต็มถ่ายเลย มันเหลือเป็นร้อยกิกนู่นน่ะ
นี่อย่างเนี้ยไอ้
เอาอย่างมาเต็มเลยดิ
ไม่อันนี้คืออะไร
ว่าไทยจระเข้
ฮะ
อืม
ไอ้กินบ่
แซ่บ
กินอร่อย
พี่กินเหรอ
มันแซ่บอีหลี
เอาน้ำเครื่องดื่มบิวเซ
เวลามันเย็นๆอ่ะแซ่บอีหลี
สวัสดีครับสวัสดี
เซเป้
นี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะสวัสดีกี้
เซเป้บิวตี้ดิ
สวัสดีกี้สวัสดีค่ะเออหันมาในหลาเอ้ย
สวัสดีค่ะโอ้ย ทายพันหมูจอย
เฮ้ย
ถ่ายว่าท่าน
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
เอาเอาซะ เอาซะน้ำเนยสันเอามามามา
โอ้ยสุขสันต์
ไปไปแม่
นี่นี่สุขสันต์วันแม่นะคะ แม่หนู
อ่าโอ้ยขอบคุณนะล
จ่ายูเอง
ก
สวัสดีคร
นะคะ
จ่ายให้แม่ด้วย
ับสวัสดีครับผม
เอา เอา
บ่บ่เลย
ครับต้าแหลมเรามาโชว์ Official นะครับ
เอาจ่ายไทยอยู่บนเดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณมีส่งขึ้นไป
อะไรอีก
ไม่ได้นะครับ
ไทยเราจะคอยรู้กันในตัวเนาะ
มันจะจ่ายสินค้าไม่ได้
เออเออเออ
ตอนนี้เดินมายังไม่ได้เลยนะคะ
นี่อันนี้อร่อยฉันจะกินอันนี้ เขาบอกว่า อันนี้อร่อย
ไอ้หนูแบบ
เมลอนก็อร่อย
กินกินไหม อันนี้อร่อย ไม่อ้วน
บอกก่อนแจ้งก่อนวันนี้ทำไม FC ไม่เห็นพ่อกับแม่เพราะพ่อกับแม่กลับบ้านไปเอาวุธมาให้หนูนะคะ ไปเอาวุธการเรียนมาให้หนูว่าหนูจะเรียนจบแล้วนะคะ
อืม
ไปหาให้เพื่อนไปลือบ้านหาพ่อหนูเป็นคนเอาไว้แต่ว่าหนูจำเอาไว้บ่ได้
อืม
เขาสิได้เขียน
น้องนิวตันนะคร
เดี๋ยวัด้านนี้
บ อ๋อนิวตัน
อืม
น้องนิวตัน
ฮิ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 
ย้ายยนต์เป็นยัง
ว้าเสียงหัว
ไอติมไอ
เนี่ยนี่ว่า
โอ้ยอยากกินไอติมวะคือยังบอกกินไอติมก่อนตอนนี้
มันทอนไง
มันห่อน
เดี๋ยวแฟน
อันนี้อร่อย อันละห้าบาท
และคูณ
อัน
อันละอันละสิบบาท
อันละหกบาทรอ
สิบห้าบาทอ๋อคือแพง
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่นะครับ น้องแรคคูน
นี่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 ไอติม
มันคือแพงขึ้นตะกี้หนูเสือละห้าบาทน้ำมันไอติม
อันไหนอันละห้าบาท
เนี่ย อันหน่อยกว่านี้อันละห้าบาทตะกี้
อยากกินโอวัลติน เดี๋ยวกินเป็นถ้วยดีวะ
เอากินอะไรเอา
วานิลา
เอาตะกร้าไปใส่
อันหนึ่ง
เอาอันหนึ่ง
พี่อย่าถ่ายข้างล่างหนู
เอาถือไว้ไว้จะไป
เอ้ย
แอดมินไม่รู้เลยนี้
โอ้ข้าจะเลือกไอติม ก็เลยจะเป็นไอติม
อืมนะ
ก็เลยจะเป็นไอติม
เออ
เอาสิ
อ๋อเออสิคุณแม่คุณแม่วันแม่
แท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ขอบคุณคุณแม่ที่ดูแลมาตลอดนะคะ
ว้า
หนึ่ง
อยู่กันนานแล้วอยู่จนเก่าแล้ว
คุณเก้ คุณเก้
ฮอทดอก
กี่
คุณเก้ คุณเก้ค่ะ
คุณเออคุณเก้
อืม
สุขสันต์วันคุณเก้
อุ้ยนี่ไง สมาชิก
ยัง
ซื้อไปฝากเด็กน้อยก็ได้เพราะว่าเด็กน้อยมัน อะไรอะ
เออแมน
ผงซักฟอก
แมนแมนแมน
เด็กมันบอกว่า อันนี้หมด
ไม่ได้เป็นสมาชิกอะ
จะเป็นสมาชิกใช่ไหม
เจ็ดสิบเก้าบาท แฟบลดราคา
แบบนี้
หืม
หนูอยากเป็นสมาชิก
เราเน้นบริโภคของถูกไว้ก่อน
เราต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าเราไม่มีรายได้
นี่ออร่าลุคล็อก
ออร่าวิส
ออร่าริชคืออะไรวะ
เคยใช้ไหม
ครีม
ชั่น
อ๋ออ่า
ห้าร้อย
อันนี้อันนี้อร่อยอุ้ยพี่เดี๋ยวนี้เป็นแต่อร่อยแซ่บ
คืออะไรคะ
แต่บอก อันนี้ที่ในตู้เย็นหนูไงที่เราไปแย่งกันกิน
อันนี้ยังไม่ได้กินด้วยเลย
กินแป๊บแล้วหมดยัง
ที่หยิบกินแล้ววันนั้นน่ะหนูเอาไปกินหมดห่อเลย
เห็นเอาเห็นเอามากินอยู่แต่ยังไม่ได้กินด้วยเลย
กินแป๊บหมดยัง
อันเราวันนี้เราเรานี้
เฮ้ยรสสตรอเบอรี่น่ากินอะ
อันนี้มัน หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ไม่ได้ซื้อสองอัน
โรแมนซ์ช็อกโกแลตเฟลคุกกี้
เออจะเห็นชื่ออันนี้ไป
คุกกี้
เนี่ยเนี่ยอยากเป็นกิน
อันนี้เรามีคุกกี้แบบไทยมานำเสนอเนี่ยค่ะ คุกกี้ไข่เค็ม
ไหนคะ
อืม
ไข่เป็ดคุกกี้ไข่เป็ด
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้ยขนมขบเคี้ยว
ไอ้พวกเนี้ยเคยกินแล้วเนี่ยตอนนั้นอะเด็กๆ
เจลลี่
ตอนน้อยๆมานะตอนเด็กๆคือมันจะมีบุรุษข้างในอะไอ
เราต้องรีบไปพักผ่อนนะครับ
มันจะมีไส้
อีกหนึ่งชั่วโมง
อุ้ยอยากกินพี่โผพี่โผ
ปีโป้
ปีโป้
นีโม
ไปเดินไปพุ่น
ขนมขบเคี้ยวอะไรเธอซู
อีกย้ายไม่ย้ายย้ายไปตรง
กาแฟ กาเฟอ
อุ้ยซื้ออะไรไปชมกินตอนเช้าไหม
กาแฟ
ไม่ไม่หนูกินกูต้า
ชามะนาว เอ้ยทอนห่อนเนาะทรงสะบักนาวใส่แก้วเนาะ
เขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับ ที่อยู่วันนี้
จ่ายได้นะคะ อีเมล hu ตึ๊ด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 
สวยตัวนี้
แครกเกอร์
มีอีกอยู่
แม่
อืมว้าว
อร่อยมาก
ตัวน้อยๆเปิด
แอปกินซีเรียลดิ
นัวๆเค็มๆ
แอปกินซีเรียลแต่ว่าชงให้หมูฉันเนี่ยถ้วยบักใหญ่ลดน้ำหนัก
เบอร์
กินกับบอเบิร์ด
อืม
เพื่อปวดหัว
แล้วน้ำหนักแบบใด
สงสัยซ้ำสรุปเป็นอาหารหมาหมามากวมกินยังมือเสาเอตาถวยกวมอยู่คืน
เออ ซีเรียล กินหยังก็ว่าอันบ่บรรยะบรรยัง
ก็นี่แหล้วถุงนี่แหล้ว
บอกงู
เออ
เทใส่ซ้ำอ่ะนี่แหล้ว
สามถุงเนาะ
เทใส่ซ้ำ
นี่กันผสมนะอายมันจะได้แซ่บ
หลุมใส่หลุมใส่ นมแกลลอนหนึ่ง
นมสองกล่อง
นมมันเป็นแกลลอนน่ะแม่
อันนี้รสสตรอเบอรี่อันนี้รสช็อกโกแลตอันนี้รสครีมนม
ดึกเอาดึกเอาวะดิ
กินแค่สามคำ
ล้างตัวได้สามคำนี่แหละหมาขวมกินซ้ำแม่มือเศร้า
มีกัน บ่แซ่บปะล่ะ
โอ้ย hot
ป้าไอายค่ะ
so hot โอเคค่ะ
กูปวดขาปวดขาพี่ปวดขาไหม
เอามา
นางนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะ
ปวด หาหานอนเลยนี่อยากนอนแล้ว
นี่แหละ
แม่
ทรงใส่ซ้ำเหมือนสมมติว่ามันเป็นซ้ำเหมือนซ้ำเป็นเสือทรงใส่ทรงที่เหลี่ยวซ้ำประมาณนี้ครับ
เป็นตะโลเนาะ
เออ
เอาขึ้นตาห้าแค่อะ
อืม
ไอ้คุ้มมาหาให้
อ่ะคุมอาหารติ
อุ้ยดัง หนู
ยังมาทันได้ชื่ออยู่อัธรส
ดังหนู ดังหนูอะไร
ซื้อไปคอกแมวได้บ่นี่ลำ
ไอ้รอเรียนไหม
โอ้แล้วโลด
สามเรื่อง
รำคาญแมวซะเหลือเกินเดี๋ยวมาคืนนี่เอาไปคอกแมวไว้สองอัน
ไปเดินค่ะ
แล้วโลด
ไอติมละลายพอดีนี่ตอนนี้
เอาไปเคน
เอ้ยน้ำมันนี่เหมือนเห็นอยู่ร้านเยกุ้งเลย
แม่น
รสสตรอเบอรี่
อันนี้เราสิมาถือ
มันเป็นไซรัปนะคะ ที่เขาไปปั่นด้วยบักเงาะกระป๋อง
อันนี้เราซื้ออะไรไปกินคะ
ลำไยกระป๋อง
ใช่ ซื้อไปซื้อไป
มีสิมาเบิร์ดที่ไหนสิ่งนี้
ใช่
มาม่า
ยังอยู่ นี่คือผักกาดดอง
ผักกาดดองเหรอ
กับกับข้าวต้มเหรอ
กับเขากับกระดูกหมู
ผักกาดดองอยู่ไหนอ่ะ
ยังไง
ไหนอยากกินอ่ะ
ลดน้ำหนักอีกแล้ว กินน้ำหวานสุดฤทธิ์
ขอกินไอติมนิดนึงผมหนูฟูมากวันนี้
เดี๋ยวตอนนี้จะขออนุญาตไปจ่ายตังค์นะคะ
ผมมันเข้าไปในใดค่ะ
แล้วก็
ผมหนูมันนี่มันเข้าไปในใดพี่นิวไม่อยู่ตอนนั้นน่ะ
มันมันมุดเข้าไปปะ
ผมหนูมันเข้าไปในใดเนี่ย แล้วก็ดึงออกมันขาดหมดเลย
ไว้แรงมาก
นี่เข้าไปแน่น
เดี๋ยวจะขออนุญาตไปถ่าย เอ้ยไม่ถ่ายเงินพะนะจ่ายเงิน
ฝากคลิปแรก ฝากคลิปแรกของวันนี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
จ่ายเงินนะคะแล้วก็
กด subscribe กดติดตาม
เราปิดก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะคะตรี
ต้องหนูนะคะน้องแฟนเรามา
อันนี้มันทันแล้วอยู่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่
อ่า
อันนี้
บ๊ายบา
ะ
อันนี้มันทันแล้ว.
ย